ก็ว่าไปแหละ
อ้าวก็
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้เราก็มาตามหาเจอแล้วนะครับ แฟนคลับเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วมีโชคมีลาภเมื่อคืนเป็นไงครับ
เออ
ช่องบ่าวฟ้ากกตูม
ปังปังวะ
สุดปังใช่ไหมครับ
สุด ว่าว่าเป็นมันก็
อันนี้บ้าน อันนี้บ้านอะไรครับ
นอนสว่
บ้านโนนสว่าง
อ๋อโนนสว่างเนาะ
าง
ก็คอหวยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ข้อหวยอยู่กับบ่แม่นว่าสิลินหลายดอกแบบว่าบ่ได้มีเงินเนาะลิน
อ๋อ
ไปเรื่อยๆคันย่างสูงๆก็50แล้วลงมาคงบ่ได้มีเลขเพราะสิจักว่ามันออกเนาะ คันจักว่ามันสีคล้ายๆเนี่ยก็สิตุ้มอยู่แหละ <laughs> น้อยๆหวยสิบ่ตุ้ม
เข้ามาติดตามช่องบ่าวฟ้ากกตูมเนี่ยเข้ามางวดแรกก็ปังเลยใช่ไหม
แม่น
<laughs> อันนี้คือแฟนคลับที่เราตามหานะครับ
<laughs>
เห็นบอกว่า ทักไลน์เข้ามาสายตรงแล้วก็
เออ
ประเดิมขึ้นมาก็สุดปังเลย เม็ดเดียวตัวเดียวใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อ คุณอะไรครับผม
คุณวัน
อ๋อคุณวันบ้าน
โนนสว่าง
โนนสว่างพี่น้องชาวมุกดาหารเนาะ
แม่น
นี่เราก็มีโอกาสได้มา เยี่ยมนะครับมีถือโอกาสมาพบปะ FC ถึงถิ่นนะครับ
เออ เยี่ยม
ว่ามีโชคมีลาภ
เออ
เราก็มานะครับสำหรับวันนี้
มาโปรดมาทานเนี่ยแต่เนี่ยมันแห้งอยากได้แต่ของคนมากอยู่แต่ว่ากับบ่แม่นว่าสิลินหลายเฮาบ่มีเลขหลายเนาะเฮาก็ลินน้อย
<laughs>
มีแต่หวยลาว
แต่ว่าหากลิน
เม็ดเดียวตัวเดียวใช่ไหมคุณวัน
แม่น
<laughs>
<laughs> ส่วนมากมันก็อยากเอา03ผู้ใดนะ
โอ้
เออกันตกกลับก็อยากน้อยแน่ได้ก็อยากเอาเต็มๆแน่ได้เจ้าเนาะ
คือ คนออกหวยก็อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมนะคนให้หวยก็อยู่ภูหลวง
<laughs> โอ้ แม่น
นี่เราก็ต้องเข้าใจ
โอ้อยู่ภูหลวงบ่
ครับอยู่ ภูหลวงของดงหลวงนู่นนะ นี่ก็ เห็นว่าติดตามช่องบ่าวฟ้ากกตูมเราก็เลยตามหาว่าใครมีโชคมีลาภวันนี้ตามหาทุกคนเลย
อืม
คืออยากรู้จักว่า
โอ้เอามาให้เอื้อยดุนนั่น
3-4 งวดแล้วแกได้นะ
โอ้ 3-4งวดแล้วเพิ่นได้นะโอ
บอกว่าถ้าใครอยากจะติดตามเลขมงคลของอาจารย์ผู้หลวงก็เข้าไปติดตามช่องบ่าวฟ้ากกตูม
้ เฮ็ดได้สิเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นหมอน้อยมึงเฮ็ดแล้วแม่
ก็เดี๋ยว
เป็นเหมือนกัน
จะมา เฮ็ดให้แน่เด้อสมัครเขาอันนี้แล้วพอได้เบิ่งเนาะ
อืม
ปิด
ปิดนะ
ก็วัน
อืม
เพื่อความปลอดภัยซึ่งกันและกัน
นี้ก็มีความสุขมีความร่าเริงนะครับ ได้มาพบปะ FC ของบ้านอะไรนะครับ
โนนสว่าง
โนนสว่างก็
เข้าไปหา
ทราบข่าวว่า
คลิปย้อนหลังเพิ่นก็ลงไว้เบิดเลยใช่ไหมคะ
ทักไลน์เข้ามาสายตรงแล้วก็มีโชคมีลาภ
กดเข้าไปเบิ่ง
โอ้อันนี้
กัน
เลยค่ะ
นี่นะ เบิ่งใหม่สอบอันนั้น
ขึ้นเลื่อนขึ้นอีกค่ะ เลื่อนขึ้นไปเลยค่ะอันนี้มันเป็นคลิปทั่วไป
บ่าวฟ้ากกตูมเนาะ
บ่าวฟ้ากกตูมเลขมงคลสุดปัง
นี่ก็เลื่อนหา
ขอปังปังเด
<laughs> สำหรับรัฐบาล้
อมื้ออื่นนี่แหละขอปังปังมื้ออื่น
เพราะว่า อันนี้มันลงอัน YouTube ช่อง YouTube คือมันลงไปทั่วโลกนะคะเนาะเราติดตาม
ก็ ขึ้นอยู่กับ บุญนะครับเพราะว่าช่องของเรานี่เน้นการทำบุญเลยครับเด้อ ถ้าบุญ
โอ้ตัวนี้ก็แม่น
เน้นบุญอย่างต่อเนื่องเนี่ย โชคลาภของเราก็จะเข้ามา สังเกตดูเข้าถ้า พี่น้องเนี่ยถ้าไม่วันไหนไม่ได้ทำบุญไม่ได้ตักบาตรก็ ผมจะทำบุญตักบาตรทุกวันก็เข้าไปโมทนาสาธุกดไลค์กดแชร์ก็เป็นบุญแล้ว ครับ กว่าจะตามหา FC นะครับวันนี้ก็ทุลักทุเลนะครับต่าง หมู่บ้าน <laughs> เจอะไรคุณอะไรเราก็ได้มาเจอนะครับว่า ของบ้านโนนสว่างใช่ไหมครับ เป็นไงครับฟังเข้ามาติดตามรับชมเราเห็นเลขมงคลแล้ว
เออมื้ออื่นนี่เอาปังปัง
<laughs>
ขอรวยปังๆนำแหน่
สุดปังเลยใช่ไหมครับ
แม่นสุดปังโอ้เว้าบ่เป็นเนาะสุดปังเนาะ
สุดปัง ต้องอย่างนี้ครับ
บ่
สุดปัง
เออ
ก็มีความสุขนะครับ
เข้ามาทีแรกก็ปังแล้ว
มีโอกาสได้มาพบเจอแฟนคลับ FC ซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อนนะ
เออบ่รู้จักแหล้ว
เพิ่งเห็นเข้ามาก็ทักเข้ามาลายสายตรง แล้วก็พยายามตามหานะที่ใครทักเข้ามาอยู่ที่ไหนเราก็จะไปถ้าไปถึง ก็วันนี้ก็ทาง เจวันแล้วก็เจอะไรครับเนี่ย
เจ๊น้อย
เจ๊น้อย
เจน้อยเนาะก็มีโอกาสได้มาพบปะนะครับที่บ้าน
โนนสว่าง
โนนสว่างหลังจากที่ไป พบปะทางพี่น้องชาวบ้าน
สาวชะโนด
ชะโนดคุณดุล
เนาะคน
เออ
นั่นก็ต้นตำรับที่
ดุน
แจ้ง บอกต่อกันว่าทีมงาน ช่องบ่อฟ้ากกตูมนะครับก็ได้รับเลขมงคลมาแต่ช่องของเราไม่เน้นให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อ
เออผิดแหล้วเนาะ
เราให้สน
จับนำกันเด้อ จับนำกันเด้อ
ั บสนุนเล่น สลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นนะครับ เลขมงคล
ไปแจ้งก็บ่ได้
เลขมงคลนี้คือให้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเราไม่ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเราย้ำเตือนทุกครั้งนะครับ
เออแนวทางแหละเนาะ
เดี๋ยวจะนั่ง ได้มาพบปะ FC วันนี้ก็
อืม
<laughs> ขยับ
นะ
มีความอบอุ่นนะครับ
ระยะเว้น ย่างเว้นห่างนิดนึงนะคะ
แล้วก็ชูนิ้ว สำหรับวันนี้นะครับได้มาพบปะ FC นะครับ ของบ้านโนนสว่างซึ่งเพิ่งเข้ามานะครับติดตามช่องบ่อฟ้ากกตูมเนาะ ก็เห็นเลขมงคลแล้วเป็นไงครับคุณ
สุดปังปัง
น้อยเป็นไงครับ เป็นไงครับเลขมงคล
เธอชม
ขอติดตามกำลังเข้ามา
ท่านได้เห็น
ขอให้สุดปัง
สุดปังเลยไหมครับ ก็อบอุ่นครับมาได้เจอ FC นะครับถึงแม้ว่า อาจจะเข้ามาใหม่นะครับแต่ว่าทางเราก็อยากจะมาเซอร์ไพรส์มาเห็นว่ามีโชคมีลาภกันเราก็ยินดีด้วยนะครับ อันนี้เรา ไม่ได้ว่าให้ไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับถ้าเป็นแนวทางรัฐบาลนี่เราก็สนับสนุน มีโอกาสเราก็ตามหาที่ใครทักเข้ามาอยู่ไหนแล้วถ้าไปได้เราก็ไป วันนี้ก็อบอุ่นครับที่ได้มาเจอตัวจริง แฟนคลับตัวจริงวันนี้ก็
ตัวจริง
ครับ
<laughs> ตัวจริง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวฟ้ากกตูมด้วยนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ทางทีมงานของเราก็ดีใจนะครับ
จ้า
ที่เห็นแฟนคลับนั้นมีโชคมีลาภ แล้วก็น่าชื่นตาบานกับทุกคนนะครับ เม็ดเดียวตัวเดียว <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าอยากจะมีโชคมีลาภ เลขมงคลปังๆลูกศิษย์อาจารย์ผู้หลวงนะครับ ในงวดที่ 5 แล้วก็ ตอนนี้ก็ทางอาจารย์ก็กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ ส่วนผลประการใดเราก็มาลุ้นมาตามกันต่อนะครับ ติดตามช่องบ่าวฟ้ากกตูมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทาง FC ที่ให้เรามาเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดี